ไปทางไหนไปทางนี้ไม่ใช่เหรอเป็นนายอ
อะไรจ๊ะ
ถูกถูกสั่งเลย
สวย สวยนี่นะนี่นะเราอยากได้เป็นแบบแบบกระโปรงแบบนี้แต่ว่าอันนี้เราก็จีบจีบขนาดนี้เราลงไปเลย แล้วก็เอาพวกนี้ตัดตากนะคะ
อันนี้อะไรนี่พี่
เกี๊ยมฉ่ายสามรสนี่อร่อยกินข้าวต้ม
อันนี้วันนี้นะคะ มากินข้าวต้ม
เออเฮ้ย
ร้านประจุดนะคะนี่
ยอดรักค่ะ
ร้านข้าวต้มยอดรักนะคะ
เชิญนะคะ
เป็นเป็นพี่สาวที่รักที่สุดอาหารอร่อยมาก
เชิญนะคะ
วันนี้ได้มาอุดหนุนพี่สาวใจดีนะคะ
มากินแน่ๆเด้อ
ค่ะมาอุดหนุนได้นะคะ ร้านยอดรัก อยู่ตรงตลาดพีซีใช่ไหม
เออสายขายขายก็สดในตลาดพีซีค่ะ
ค่ะอยู่ตรงตลาดพีซีใช่ไหมคะ
ข้าวต้มอร่อยค่ะ นี่ก็อร่อยค่ะ
ข้าวต้มอร่อยนี่ผัดอะไรพี่
ผัดกุ้ยช่ายขาวค่ะ
ผัดกุ้ยช่ายขาวนะคะ
แล้ว ร้านนี้มีผักปังด้วยนะคะ
อ๋อ ผัดผักปังนะคะ
ผักปังนะคะอร่อยมากค่ะผักปังหมูสับค่ะ
แล้วพี่สาวใจดีมากทำอร่อยมากนะคะ
โอเคนะคะ
อันนี้เขาเรียกอะไรคะพี่
เกี๊ยมฉ่ายสามรสค่ะ
เกี๊ยมฉ่ายสามรส
จับฉ่ายค่ะ
จับฉ่ายค่ะ
ไส้พะโล้ค่ะ
ไส้พะโล้อร่อยมากเลย อันนี้
เอากินอย่างเลย
อันนี้มากินกับสมอนชาแนลนะคะ
ค่ะ
สมอนชาแนลนะคะ สมอนชาแนลนะคะ เอามากับสมอน
ดูชุดก่อน
สมอนชาแนลนะคะ ใส่ชุดผ้าคาม สนอนสมอนสมอนชาแนลนะคะ วันนี้คุณแม่ก็ไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะคะ พาแขก วี ไอ พี มากินข้าว
ไม่ใช่ขาวนะคะ
สั่งได้นะคะ สั่งได้พี่สาวคนสวย เอาอะไรบ้างสั่งได้นะคะ
ทำให้กินอร่อยอร่อยค่ะ
ทำให้กินอร่อยอร่อย พี่ย้ายมาออกออกมาอยู่นี่สองปีบอกว่าน้องสวยเพิ่งมาอุดหนุน
ปีเลยได้ดิ ที่สองปีแล้วนี่เดือนสิบกับสองปีแล้ว
จะสองปีน้องสวยเพิ่งมาอุดหนุน
โอ้ยเนาะ
รับรองร้านยอดรักอร่อยมากนะคะ เชิญแวะมาที่นี่นะคะ คุณแม่ก็คุณแม่สั่งอะไร คุณแม่จะลองสั่งผัดผักปังกินดู ผัดผักปังที่หนึ่ง
ผักปังอร่อยนะคะผักปัง
ผัดผักปังที่หนึ่งค่ะ
ปังจากหมูสับอร่อยมากค่ะ
ผัดผักปังที่หนึ่งนะคะ แล้วมีอะไรที่อร่อยอร่อยอีกคะ
อร่อยทุกอย่างค่ะ
เดี๋ยวคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
นี่ค่ะไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากนะคะ
อย่าลืมนะคะ ถ้าท่านอยากทานข้าวต้มร้อนๆอร่อยอร่อย
เชิญ
มาที่ร้านยอดรักนะคะ ดูเมนูอาหารอร่อยมากเลย นะคะ เมนูอาหารอร่อยมากนะคะ
เจ้าของร้านทำเองนะคะ
เจ้าของร้านทำเองนะคะ พี่จุดทำเองนะคะ พี่สาวที่แสนดีนะคะ
เจ้าของร้านทำเอง
เจ้าของร้านทำเองนะคะ แวะมานะคะ เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะพี่
โมงเช้าค่ะถึงหกทุ่มค่ะ
สี่โมงเช้าถึงหกทุ่มนะคะ แวะมานะคะ อาหารอร่อยมาก สวัสดีนะคะ
เชิญค่ะ
เดี๋ยวเราดูอาหารจานเด็ด เดี๋ยวพี่เขาผัดออกมาก่อนแล้วจะให้ดู
อาหารจานเด็ดค่ะ
แล้วพี่เขาผัดแล้วจะรู้ว่าอร่อยแซ่บแค่ไหน หลายช่องนะนี่ช่องสน สมอนชาแนลนะคะ อันนี้ช่องไทยนิยมคามสวยนะคะ
อร่อยแซ่บเวอร์
อันนี้ อันนี้อะไรนะพี่จุ
เกี๊ยวไก่สามรสอร่อย
เจียมจ่ายสามรส
ก็จ่ายสามรถนะคะ
เจียมจ่ายสามรสค่ะ เดี๋ยวเรารอดูผัดเจียมจ่ายที่สมอนชาแนลสั่งนะ เดี๋ยวพอเราออกมาเราถ่ายกัน
อันนี้ไข่เยี่ยวม้านะคะไข่เยี่ยวม้าสาม
เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่แหละอ้ายเอ้ยโทษค่ะคุณพี่
โอ้ มาดูเลยค่ะ อร่อยมาก
อร่อยมากค่ะ
มาแวะที่มาที่ร้าน ยอดรักเลยนะคะ อร่อยมาก
ครับ
อ่า นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ แวะมาทานด้วยกันนะคะเอฟซีสุดที่รัก
กินผักปังกินผักปังเออแล้วเก้มชายสามรส
อันนี้ผัดเจียมฉ่ายนะคะ
ผัดผักปังค่ะอร่อยค่ะผักปังอืม
อันนี้ผัดผักปังไม่สวยสั่งนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหน่อยเดี๋ยวจะหน่อยจะทำให้กินเราจะอร่อย
เดี๋ยวรอดูรอดูนะคะ เสิร์ฟเองเลยนะคะ ไหนล่ะเสืออยู่ไหน
แม่วางที่ไปห้องน้ำ
เออของผมซ่าเดี๋ยวผมเสื้อกันเด้อ
ยาหนุ่มยาหนุ่มชิมได้อร่อย
โอเคเนาะ
อร่อยรับรองได้อร่อย
เออขอบคุณหลาย มี
แม่กล้องแม่สวยมากเลย
ปลาเอาซ่อน กลางนะซ่อนน้อยๆโอ้
กล้องแม่สวยมาก
ค่ะ
น่าจะมีเออ
หนูไม่ได้
พ่อหนุ่มลองชิมดูสิ พ่อหนุ่มลองชิมดูสิ
น่ากินนะคะเครื่องไข่ประมาณแค่แม่เป็นคน
เดี๋ยวรอดูผัดผัดผักปลังนะคะ อาเจ้าของร้านทำเองนะคะอุ้ยเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านทำเองค่ะ
สวยมากเลย คุณพี่สาวคนสวย
เดี๋ยวเสียเสียไข่แดงๆก่อน จะหมดแล้วค่ะขายดีค่ะวันนี้
แล้วต้มเผือกนะคะใส่เผือกด้วยใช่ไหมคะ
คุณพ่อบอกแซบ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 นะคุณพ่อบอกแซบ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 
ทำไมถึงไม่ใส่
อร่อยมากนะคะ อร่อยมาก แซบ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 
ดูเด้อดูเด้อดูเด้อ
ดูการทำนะคะของร้านยอดรักนะคะ พี่สาวแสนสวยนะคะ
ดูไฟแดงเด้อไฟแดง
ดูไฟแดงนะคะ ดูไฟแดงนะคะ ว้าว โอ้โห พี่ก็ไปดูใน YouTube เลยนะคะ
พี่เอาใหม่หนูไม่เห็น
เอาใหม่ดูไม่เห็นก็สั่ง
ได้อยู่บ่เมื่อกี้ได้อยู่บ่
หนูไม่เห็นอ่ะ
แม่ได้แม่ได้ตัวเองแล้วค่อยเอาจานใหม่ หนูไม่เห็นมันตัดสมอนจานแดวบอกหนูไม่เห็น
เพราะนั้นจะผัดอะไรอีกมันจะมีลูก
ผัดผักบุ้งไฟแดงไง
โอเคหนูเอาผักบุ้งไม่เอาผักกันนะ
อันนี้ผัดผัดผักปัง
ผักปังนะคะผักปังหมูสับค่ะ
ผัดปังหมูสับ
เอาผักบุ้งเฉยๆไม่ใส่หมูไม่ใส่อะไรอ่ะ
เมื่อกี้เห็นยังเห็นยัง
เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วบุ้มเลย
เห็นไฟมันแดงปุ๊บมึงมาอยู่บ่
เห็นแล้วบุ้มเลย โอ้อร่อยมากเลยนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ โอ้มา
ผักปังหมูสับอร่อยค่ะ
โอ้ ผัดผักปังหมูอร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากค่ะ
โอ้อร่อยมากเลยนะคะ เอาผัดผักบุ้งไฟแดงเอาไฟ
ได้กี่นาทีแล้วนะ
พอแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดี